พี่สองถุงเก้าสิบลองชิมดูโอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่
เหมือนที่ตัวเองซื้อ
รวมกับปลาเส้นได้นะสองอันเก้าสิบบาท
มา
ปลาเส้นมีรสปูอัดพิซซ่าบาร์บีคิว อันนั้นรสพิซซ่าเลือกไปก่อน
เอาหนึ่งถุง
เดี๋ยวไม่พอฝากเลือกเอาเลยสองอันเก้าสิบบาท
เอาแบงค์ร้อยให้หน่อย
ไม่ต้องมัดนี่ไงร้อยแปดสองร้อยแปด
เอาปลาหนึ่งถุงค่ะ
ได้ค่ะห้าสิบบาท
ค่ะ
โหพี่
พี่ออกก่อนมาเรือ
ทำอะไรให้พี่
อืมใส่นี่แหละ
จ้าทอนห้าสิบ สองอันเก้าสิบบาทพี่ลองชิมดูได้นะอร่อยอันนี้ตั้งทอนพี่ขอบคุณค่ะระวังร่วงนะขอบคุณค่ะพี่ชิม
หวาน เนื้อดิบค่ะขอบคุณค่ะ ใส่นี่
ชิมดูไม่เป็นไรค่ะจ้าเอากี่ถุงถุงนึง
ไป
แล้วยังไม่ได้ชิมเลยไม่ว่างอันนี้นี่นี่คนมือว่างอ่าเดี๋ยวบ้างอันนี้คนละตัว นี่นี่ไม่ต้องแยกกัน
กะตอยไข่
ตรงนี้นะขอบคุณค่ะ หาได้ถามได้พี่ลองเข้ามาชิมดูชิมได้ปลาหวานปลาเส้นสองอันเก้าสิบบาท
เอาปลาหมึกไหมล่ะปลาหมึกไปทอดมะ
เลือกก่อนได้เลยพี่ใหม่ๆเลย
นายเอาปลาหมึกไปทอดไหมจ๊ะ ยัง
หอยนางรมปลาหมึกไข่ไหมจ๊ะสวยๆเลย
อืมหอยกระพง
อืมไม่รู้จักมัน
หอยกระพงสดใหม่ๆตัวใหญ่ๆเลยเจ๊
อืม
ไม่ทำ
ไปไม่ได้เอาปูแป้นเจ้าไหนจ๊ะ
เจ้า ตรงนู้นน่ะเยอะแยะ
ไป
เนื้อแน่น เจ้าแรก
อืม อืมดูกุ้งดิเห็นไหม กุ้งตัวใหญ่
บอกเลยว่าเจ็บปากเจ็บเจ็บปาก
อืม
พูดไม่จาแล้วไม่ตาย
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะไรบาทเนี่ยครับ
ตัวอะไร ไม่ได้แย่อันนี้แม่แค่แค่มาคมนะ
กุ้งสดสด เนี่ยค่ะ อือหืออันนี้ก็ตัวใหญ่ กุ้งไม่แพงนะคะโลละร้อยแปดสิบตัวใหญ่มาก น้าเอาอะไร
แบบพี่ลองแล้วค่ะทานได้เลยค่ะ
เอาไหน
ถุงเท่าไหร่ ดองนานยัง ดองนานเลยจะเค็มแบบไม่
เราเอาไม่เค็มมากใช่ไหมหรือว่าแบบไหน เอาแค่นั้นเหรอคะ
ร้อยสองร้อย
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งหรือเปล่า อันนั้นเท่าไหร่นะคะ
ร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยเหรอหนึ่งร้อย
เราไม่เอา
แล้วแต่ตัวเอง ลองชิมก่อนก็ได้
ส่วนเลย
ฮะ พอไหมอะ ชอบกินเยอะไม่ใช่เหรอ ขอบคุณค่ะ เอาละช่องด้วยดีกว่าถุงอะไรละช่องวัดเจดใช่ไหมคะหนึ่งถุงพอไหมคะอันนี้เอาอีกไหมอ่าพี่นัทบอกว่าเดี๋ยวไปดูอีกเจ้าหนึ่งซื้อหลายๆเจ้าเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าอันไหนอร่อยกว่ากันขอบคุณค่ะจ้ะอ่าพี่นัทถือให้หน่อยแล้วช่องวัดเจดปะอ่านดูดิ
วัดช่องวัดนั้น
เขาเรียกอะไรวัดอะไรวัดเจด
เจ็ด
โอเคแล้วช่องดังของสมุทรสาคร
ไปดูข้างในหน่อย
พี่นัทเราจะซื้อจะซื้อปลาหมึกกับกุ้งด้วยไหมคะทำไมอะคะ
มันจะรู้ความ
ฮะเนี่ยเขาจะซื้อตัวนั้นที่มัน
เกิดขึ้นเกิดไม่เอา
มันสดๆเลยนะคะ <laughs> พี่นัทไม่ยอมให้มันซื้อกุ้งสดๆเพราะว่าบ้านพี่นัทเขาไม่กล้ากินของสด
ไม่ได้ ไม่กินเลยไม่มีใครทำให้ด้วย
เออไม่มีใครทำให้ด้วยน่ากระโดดบุ้งบุ้งบุ้งเลยอะพี่นัท
เออครับ
<laughs>
เมื่อกี้เห็นร้านนี้
ไปคะหรือผสมคะอันนี้
กินได้เลยนะ
กินได้เลย
ถึงมาร้อยหกขีดท้ายแล้วนี่มันเหลือน้อยก็เลยรวมไปเลย
ว้ายน้ำมันไหล
เสียงน้ำไม่นี่
อันนี้ปูแปะ
อันนี้น่ากินเยอะอีกอะ
น่ะน้ำมันไหล
ไม่ต้องหัวตัวเมียก็เยอะไม่ต้องกลัวหรอก
เขากินตัวอะไรกันไม่รู้นะ
ผสมกันไปหรือเปล่า
ผสมกันได้
ไม่เค็มมาก
เค็มเค็ม ถึงบ้านเอาน้ำปลาออก
หนึ่งร้อยบาทขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก็มาจะเอาไปผัดผัดหวานหวานกิน
ไอ้นี่เขาเอาไปผัดกะเพราก็ได้นะ
อืมค่ะค่ะไป
เคยแกะมาสมัยก่อนมา
ได้
ติดใจ
อืมโอ้อันนู้นกล้ามปูใหญ่มากครบยังปะโอเคโอ้พี่นัทดูกุ้งสิคะอลังมากดูดิ
นี่กินนี้ดีกว่าถ้ากินเนี่ยเปลือกกล้ามปู
อะไร เออมันแกะยาก
แล้วก็ทุบซออุ ทุบๆไป
ตอนนี้แหม่มกำลังจะไปดูปลาหมึกนะคะคุณผู้ชม กุ้งไม่ซื้อนะคะ เราจะซื้อ
มาแล้วก็ละลานตานะคะ
ใช่ เนี่ยตัวใหญ่ อันนี้อ่ะ อันเนี้ยน้องไปแล้ว
ได้ครับ
ปลาหมึก ปลาหมึกเยอะเลย โอ้โห น่ากินจัง
ร้อยเดียวพี่
ค่ะ มาชมตรงนี้ดีกว่าปลาหมึกเยอะ
เอ๊ะกิน
อ๋อพี่นัท
เยอะขนาดนี้
อืม นู่นดีกว่า โอ๊ย แต่ว่าตอนนั้นที่ซื้ออ่ะ พี่ พี่ พี่โอ๋อ่ะเขาจะชอบอีกแบบนึงนะ พี่จำได้ไหมที่มันตัวสีชมพูอ่ะ เนาะ ปลาหมึกแบบชมพูนั่นน่ะ ไหนดูก่อน ขอชมปลาหมึกก่อนนะคะ อ๋อ นี่ไงแบบนี้แหละที่มันเป็นตัว โอ้ย อันนี้ไม่ได้หรอก มันใหญ่เกิน นั่นไงเขากินแบบนั้นหรือเปล่า
ไม่มีไข่ด้วย
อ๋อ มีไข่ด้วย อันนี้มันเหนียวไหมคะ เหนียวไหมตัวเอง มันเหนียวไหม เหนียวไหม หมายถึงว่าไปย่างแล้วมันเหนียวไหม ไม่เหนียว
ไม่อยู่
ไม่เหนียว หมึกย่าง อันนี้เขาเรียกหมึกอะไรคะ
มาดาพากินหมด เอากล้วย
หมึกกล้วย เอาครึ่งโลค่ะ เอาไปย่างใช่ไหมคะ เอาครึ่งโล เอาแบบนั้นแหละถูกแล้ว เอา
แต่
เอาครึ่งโล ก็พี่โอเขาชอบกินแบบนี้ที่เขาบอกว่ามันอร่อย แต่ว่า แต่เขาชอบสีขาวเดี๋ยวเขาจะไปซื้อสีขาว ไปเอาครึ่งโลก่อน
ไก่ก็จะกินได้
ไม่เรากินเอง แต่หมายถึงว่าไม่งั้นก็เอาทำกับข้าวได้ไง นี่นะคะ พี่นัทเราก็เอาทำกับข้าวได้ไงคะ ถูกไหม
แต่น้ำแข็ง
อันนี้ตัวใหญ่มากเลยเนาะ
ขอขอคือ
เดี๋ยวน้องซ้อนให้
เพราะว่ามันชอบ
นี่นะคะ เรามาซื้อปลาหมึกนะคะ อยู่ที่ตลาดมหาชัยนะคะ คุณผู้ชม เราอยู่ที่ร้านนกกุ้งซิ่ง อ่า นกกุ้งซิ่ง โอเค อ่า ชำระเงินก่อน ร้อยเก้าสิบบาท เก้าสิบห้าทอนห้าบาท พี่นัท เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ